Battle Pass นี่มันเท่าไหร่วะ
Match found.
จะเติมเหรอ
เออโอมโอม
หืมยังไง
ยัง
วันนี้กูโชคดีโอม
อะไรวะ
แต่เช้าเลยโอม เปิดด้วย เอ เอส อาร์ สองตัว
อ๋อ
สล็อตเดียวอะ
ดวงหมดแล้วมั้ง
กดโลครั้งเดียวได้สองตัวเลยกรี๊ดเลย
เล่นตัวอะไรดี
ตัวนี้ถือว่าเล่นสุดยอดนะแต่เล่นยากจัดจัดกูบอกเลย
กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นตัวอะไรดี
เออ มันต่อยก็แล้วโอม
อะไรวะ
ฮะ
มันเล่นยากว่ะ
เล่นตัวนี้นะเล่นพ่อหลวงก็ดีนะอ่ะขอลองหน่อยแล้วกัน
โอเค
Nobody escapes me, but they'll try.
โอ้ฝ่ายบุกตั้งแต่ต้นเอ้ยไม่เป็นไรตอนท้ายเกมจะเล่นสบายนะ
ชิมิโนะมาที่จะ
เอ้ยอันอันมายังอ่ะ เฮ้ย ทรงผมมันเท่นะไม่เมลมาดูดิ
เดี๋ยวสิกำลังตัดสายกีตาร์อยู่
เมลเมล ไม่มีใครเก็บสไปซ์ด้วย
วันหนึ่งแล้วมีคนตัดลงสักวัน
โอเคนึกว่า เอ เอฟ เค สองอ่ะเพื่อนเดินแล้ว
ชื่ออันไปไหน โอ้ยเหี้ยตัดยังไม่ได้เก็บเลย เห็นดิ โอ้ย
เอ้ากูมาแล้ว
เฮ้ย เร็วเลยเพื่อนเร็วเลย
เริ่มนานยังอ่ะ
เอนะ เพิ่งเริ่มเมื่อกี้
Concussing him.
อ่ะระวังระวังข้างหน้าระวัง
เจ๊เจ๊
Make
ไซเฟอร์อยู่ข้างหน้า
มามา
Someone is A.
มาวะ
Reloading.
โอ้ได้หนึ่ง อืม
One enemy remaining.
เย็ดเข้หมึกหมดก่อน
เหรอ
โอ้ย เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวข้างบนระวัง
เออมันมันน่าจะโดดมาโอมยิงเจ็บอยู่มั้ง
เออ ไม่โดนหรือเปล่าไม่รู้
เออโอมไม่น่าโอมเออโอมยิงโอมยิงไม่ทัน
เอ๊ะเพื่อนวางโน่นละ
มึงว่ามันจะไปด้านไหนวะ
ว่าไปซ้าย
รู้ว่า อืม
กูว่ากูไปหาเพื่อน
ไม่หรอก
เชื่อกูอันเนี้ยดีสุด
ว่ามันมันอยู่มันอยู่มิด ว่ามันอยู่ซ้ายขวามึง
ใจเย็นเพื่อน
วัดใจวัดใจ วัดใจไปเลย
เฮ้ยอยู่ข้างล่างปะน่ะ ข้างล่างนะเพื่อนข้างล่าง
โอ้ยสวยว่าแล้วเพื่อนต้องทำได้แม่งเก่งโคตรโอ้ยตกลงมาตายไม่เอาแล้วเนี่ย
เออ
หนัก
เฮ้ยแซนด์วิชยังคาปากอยู่เลย
Remember, wipe the prints from your guns.
ฮะ
เออเมื่อกี้ เฮียไปเอาแซนด์วิชมากิน
It's just good crime scene etiquette.
ซื้อติดไว้ลูกหนึ่งไม่ต้องซื้อหรอก แล้วบุกด้านไหนเอ้ยแล้วเพื่อนจะบุกด้านนู้นไป
ปวดหัว
มาเปรี้ยวมาเปรี้ยว
นี่ก็มักเหนียว
กูมาเปรี้ยว
I'll find them.
เปรี้ยว
ไม่ต้องเซ็ตก็ได้มั้งตอนนี้
เปรี้ยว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  กูมาเปรี้ยวกูมาเปรี้ยว
อย่าลืมนะครับไม่มีใครเอาระเบิดนะฮะ
Aye.
มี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 หอยมาแล้ว
That's a good spot.
จะกลัวกล้องเข้าไป เช็คไหมหรือว่าไง อันดันฮะตอนนี้
They found my trap.
ระวัง
เฮ้ยมาอันอัน
Here.
ว่าแล้วว่าต้องมา ว่า แล้วว่ามึงต้องมา
I win again.
คิดไว้อยู่แล้ว ไม่มีพิษ อีงูพิษ
That works.
ครับ
Perfect. Teleport's ready.
ปะปังปะปัง
สโมกให้
กูยิงอะไรของกูเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
โอ้โหกู
Here.
ไอ้เหี้ย มึงเจอมาเชลมาสเตอร์แล้วมึงอะ
ไม่แผนสักทีวะมึงรอที่อะไรอยู่
อ่ามิวมึงแตก
Someone is.
เพื่อเป็นโอมแทน
ไอ้เหี้ยโอมตายปุ๊บเพื่อนวิ่งเข้าเลย เพื่อนโคตรจะรักโอมเลยด้วย
เอาซะเอา
Revealing.
One enemy remaining.
สวยโหมิว เฮ้ย เฮ้ย
สวย
เอาเรื่องว่ะ
เย้ผม
นี่เพื่อ
อุ้ย ยานปิติ
วางทั้งแมปอะตอนเนี้ย
ปลื้มปิติเลยเนี่ย อ่าฮะ
ใครมายิงอะไรแป๊บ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 อย่างเงี้ย
เฮ้ย
มีเหรอ
มันปล่อยหมามันปล่อยหมา
Teleport's ready.
โอเคตามนั้นแหละเพื่อน
Scanning ahead.
ดูดไว้แล้วดูดไว้
ไม่เห็นเว้ย
ไม่อะไรอ่ะอะไรอ่ะบินอะไรอ่ะ
ไม่เห็นว่ะ เฮ้ย มันเตียนมาเลยมันโล่งเตียนมาเลย
That's not ready.
ไม่มีคนอ้อมหลังอยู่โอ้ย
Again. Trap destroyed.
กูยิงไง อุ๊ย
ดี
กู
กูเกลียดบูมบอท
Teleport broken.
เฮ้ย สวย เฮ้ย มิวมานี่ดิ จะให้เอาระเบิดแทนกู
เอ้ย มิวเป็ดแบบ
One enemy remaining.
นี่
Okay, quick break.
อืมไม่รู้ติดม้าดิ
มันเอามาเชลไปเดินบุกเขาอ่ะที่มันโมันสุดเตะ
ของแท้นะ
All set up.
We are above them.
ใครใคร
มาเชลมีอยู่ผู้เดียวนะเลย
เล่นอย่างนี้
แล้วจะไปเดินบุกกับของแท้นะ
Revealing area.
โอ้ย
เอาอีกแก
เขามา เขามาชาวไทยเลยคุณ
มีไปถ่ายกันป่ะเพื่อน แป๊บนึงนะ
ชิบหาย
บอกกูที่ว่าอันติมึงอัน
ไม่ใช่กูไม่ได้เล่นจะมาอันตีกูได้ไงล่ะ
อันใช้ระเบิด ผมมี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 
โอ้ยเมื่อกี้อันแม่งยิงมั่วหมดเลย
นี่ โอ้ยระวัง
ตรงนี้อันน่าจะเล่นตัวนั้นเนาะอัน
มันปาไฟโดนนี่
น่าน่าจะเอาระเบิดไปวัดกับเขา อย่าลืมดูหลังกันด้วยนะ
ก็ดูอยู่นี่
เพื่อนไม่เพื่อนอ่ะดูให้อยู่แต่ว่าระวังนะเพื่อนดูอยู่คนเดียวไอ้นี่ดีไม่ดีอาจจะตาย
โอ้โหโอ้โห แป๊บนึงนะ
อ่ะไอ้นี่ดีไม่ดีน่าจะตายไปแล้ว
เรียบร้อย skill ใช้ไม่ได้
เฮ้ย ดูหลังให้เพื่อนหน่อยดูหลังช่วยเพื่อนหน่อยสวยมาเชลมาสเตอร์มีอีกตัวหนึ่งตัวระเบิดอยู่ด้านในระวังนะ เอ้ย
แม่งเอ้ยเมื่อกี้มันนั่งพอดี
เพื่อนโดนมันเหนียวมันเหนียวอยู่เนี่ยเร็ว
ปัดผมปัดปัดแป๊ดแป๊ด
เรียบร้อยเพื่อนโดนมันเหนียวโอมด้าน
Last player standing.
หลังตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
One enemy remaining. Spike down B.
มันมาแน่
thirty seconds left.
ยี่สิบสามสิบวิโอมมันต้องไปเอาสไป
มันอาจจะคุมระเบิดก็ได้นะระวังด้วย
เลยแล้วกัน
Obscuring vision.
อุ้ยมันเหนียวเต็มหัวเลยเมื่อกี้
อุ้ย อุ้ย ถ้าเมื่อกี้โอมใช้ปืนอื่นที่ไม่ใช่ปืนนี้นะเข้าหัวนะเดี๋ยวตายแล้ว
เออไม่ไม่แบบคนอื่นมันแบบมันอยู่ไกลอ่ะวิ่ง
Don't worry.
เลย
Don't think it, eh?
ก็ปกตินะปกติกูกด F หรือไม่เลย ชิน
Teleport's ready.
พอหลวง
Teleport's gone.
ไม่ใช่กูแล้วทีเนี้ยเอ้ยด้านล่าง ไม่ใช่ด้าน ล่าง
Pulling them in.
เมื่อกี้ตรงไหนมันโดนอันนี้วะ
ดูให้ โห
ตรงฮอลเวย์
เรามีอยู่สี่คนเหรออ๋อห้าอยู่นี่
ไม่มีตรงตรงที่กูปิงอ่ะมันไม่มีใครเล็งเลย แบบ
Someone is A.
เฮ้ยข้างล่างเดี๋ยวกูดูเองเดี๋ยวกูดูเอง
Reload.
เข้าไม่ได้เลย
Akwawepa.
ยิงอ่านให้ตายเลย
Toaster is broken.
Reloading.
One enemy remaining.
That's three.
เจ็บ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 ปาดเลยปาดเลย
อมดูดอมดูด สวย
ใช่
เฮ้ย
เราจะไปบุกไหน
ไกล
That works.
มาเปรี้ยว
ตรงไหนก็ได้
กูตาที่แล้วนี่ Vandal กูแบบคมมากเลยคมกริบเลย
This should do.
กูมาเปรี้ยวอยู่
คมกริบเลย
เนี่ยแล้วกูไม่ไม่ชับ map นะโอ้
Teleport's ready.
Pulling them in.
มีหรือเปล่าดูดให้ดูดให้
Scanning ahead.
ไอ้เชี่ยเออเมื่อกี้น่าจะมองข้างบนกูไม่น่าไปมองทางสโมกเลย
Spike down A.
โอ้ยสองสองพันเมตรมีคนสองพันเมตร
Reloading.
ดูท่า
ดูท่ามันมาแล้ว โอเค
Someone is A.
ไปไปไปฟินิกซ์
คอมอนว่ะคอมอนเลตโก้ คอมอนเลตโก้อะ หลังเข้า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 
Spike down A.
กูเองกูเองเพื่อน
เฮ้ยกูเองว่ะ
เอาดิโอมลูกซอง
เดี๋ยวระวังด้านบนนะโอ้ยตาบอด
One enemy remaining.
เอ้ย
ตาบอดเองเฉยอุ้ย ฟินิกซ์อยู่ขวา
ขวาขวาตรงทางยาว
มือขวาเลยเพื่อน
Last player standing.
เอ้ยโอ้ย
สวย
I will see you again.
โอ้ยสัตว์เสียวซะเยี่ยวเหนียวเลยขอแฟนนอมได้ไหมครับ
เกือบนะ ไม่น่าเปลี่ยนแม็กเลยเมื่อกี้แล้วหันไม่ทันด้วย
อู้จังหวะเมื่อกี้กูตกใจแล้วมิวแม่งกำลังเปลี่ยนปืนแล้วกูแบบคิดว่าโดนแล้ว
เปลี่ยนปืนแล้วโอ้
ไอ้เหี้ยกูกูเยี่ยวเหนียวเลย
ตรงนี้ใจนิ่งเลย ใจแบบวัดเลยแบบ
Gonna burn you up, Phoenix.
แล้วไม่รู้สกายมันคิดอะไรมันแฟดมาแล้วมันโดนตัวเองอะ
Again. That's a good spot.
วางแม่งเลย
โอ๊ยตันกู
I've got your trail.
หลับ
Someone's A.
ฟินิกเด็กเหี้ย
โยกได้นะโยกได้นะจะโยกโยกได้นะ
Knocking them.
โยกเลยดีกว่าโยกดีกว่าโยกดีกว่า
ระวังกระหล่ำปีด้วยยิงกระหล่ำปีทิ้งเลย
อุ้ย
โอ้โห
เป็ดมันเอาเรื่องไงวะ
กูโดนสโลเลยว่ะเฮียเอ้ยแถบตัวเองด้วยกู
มาเชลเอาเรื่องนะ
Hiding.
หลัง หน้า
โอ้
เห็นใช่ปะ
Pulling them in.
มีรถมามีรถมา ระวังครับ
Reloading.
รถมาจากทางไหนอะมีใครเห็นปะ
ข้างบน
น่าจะวัดใช่ไหม
เบาๆเบาๆ
ขวา ขวามีมันเก็บออฟ
Knocking them.
Careful now.
นั่นไง
มาหลัง มา
There they are.
กูดูตรงสลิง ไม่มีคน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นั่นไงเดี๋ยวกูดูเองเพื่อนเดินมาเดินมา
นั่นแทนเลย
Found you.
หลังเข้าอม
เห็นละเพื่อนตัวแดงๆมาใช่
เฮ้ย
Thirty seconds left.
ถอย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 
โอ้โหทำไมมือกูไม่นิ่งเลย วะ
Spike down B.
ไหนอ่ะ
อยู่หลังอยู่หลังไอ้ขวาขวาอยู่หลังมุมขวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขวาอีกเออนั่นแหละ
Last player standing.
โอ้โห
เจ็บเจ็บโอมเจ็บ
โอ้ยโอมโอ้โหยโอม
เรียบร้อย อู้
บุญญา บารมีที่เพิ่งสะสมมาโอมไม่ยิงก็แพ้โอมไม่ยิงก็แพ้ห้า
Ten seconds left.
สี่
One enemy remaining.
สามสอง แพ้
โอมอยู่นู้
โอมแพ้ เฉยมือก็ไม่นิ่งเลยกู
That works.
มึงเอาทำมึงทำงี้เลยเหรอ
เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ
All set up.
อะไรไอ้เหี้ยจะพูดว่าอะไรหวังสีโสอะ
มันบอกว่าอัมสเตอร์ดัม
Teleport's ready.
Pulling them in.
ว้ายเกือบโดนกูแล้วไม่ไรหำ
เจ็บ เจ็บจังเลยอันนี้ไหมหน่อย
ปัญญาอ่อนนะ
อ่ะ
ตาแทบจะบอด
อม
โฮ้ยโฮ้ยระเบิด
สัตว์
Teleport's broken.
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไม่ใช่ของมึง
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้ดิ
โอ๊ย
Player is killed.
ไม่น่าฉลับเลยกูฉลับ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Spike down A.
มึงไม่ สัตว์ ยิงไม่ทันด้วย
โอมด้านบนเห็นใช่ไหม
เห็นละเห็นละเห็นละเห็นเห็นเห็น
ระเบิดมาแล้ว ถอย
อืม
โอมชุบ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 หน่อย
ชุบเหี้ยอะไรเรา
ไอ้อินปัญญาอ่อนน่า
โอมคูคูแม่นๆหน่อย คมคมคูคูคุยคุย คุย
Last player standing.
ไม่คมเลย
ไปไหนอะ
ไอเนี่ยไปไหนเนี่ย
ขอร้องเถอะสโคป
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไง
สโคปก็มีซูมหน่อยเถอะขอร้อง
ชิบหายแล้วไงเราอะ
คุย ฮิฮิไอ้จัว นี่ครับ
อ๋อมีงานศพผ่าน
เอองั้นเลยเพื่อน
ตื้อ
A gift.
ตื้อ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 
เชี่ยวพอพูดถึงเพลงตอนนี้กูยังจำมันนั้นได้เลย
โอมไปโอมโอมไปบีโอมไปบี
ได้เดี๋ยววะ
That's a good spot.
มันมาเต็มเลยหนีดีกว่า
โอ้ยเกือบไปแล้วกู
สวยอ่ะ
เฮียเมื่อกี้ดีนะ
ไม่ได้หิวให้อันหน่อย
ฟุกยิงโดนอะ ไอ้เหี้ยทำไมมือกูไม่นิ่งเลยวะ
ดูให้ดูให้เพื่อน
เล่นอย่างกากเลยกูอะ
มาดิผมมา โอ้โอเคโอเค
Need that back.
โอเคโอเค
ระวังนะตรงท่อแถบกูหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
Reload him.
Someone meet
One enemy remaining.
เฮ้ย นิ่มเลยอะมิวเอาอย่างวะ อยู่ด้านใน
อยู่ข้างบนอ่ะ
เดินหักขวาน่าจะเจอนะมิว หักขวาหักขวาน่าจะเจอ นั่งไงนั่งไงนั่งไง ย่องซะ ไอ้เหี้ยนี
If you had been looking more closely.
่ <laughs> จังไรจัด
ไม่รุ่งเหมือนตาเมื่อกี้แล้วเว้ย
มึงแค้นกูแล้วเนี่ยอันมึงแค้นกูแล้วมึงแค้นกูแล้ว
I got you, bruv.
มัน report มึงแล้ว
บังอาจมึงมาจิ้มหลังกู
That works.
บางมิดเลย
Pulling them in.
Spike drop.
ดูหน่อยดู
They are so dead.
หน่อย
ยูโอโซดิก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกำลังกำลังเกาจมูกเลยเมื่อกี้โอ้
กู
โหไม่ก็ ตกใจนะครับ
Where is everyone hiding?
อืม
ล่าง
Killer.
อะไร
I have them.
อะไร
สู้เขาอมลงไปเลย
เดี๋ยว
Someone is A.
คนมีอะ
Concussing him.
มิวยิงให้หน่อยดิรถมันอะ
ได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หุ่นยนต์ หุ่นยนต์หุ่นยนต์
Enemy spotted A.
โอมสู้ได้กูเชื่อ
เฮ้ยเลิกเดินสั่นกูได้อันกูแล้วกูขอ
Reloading.
โอ้โห
มิว
Someone is A.
ระวังด้านบนมี
อืมอืม
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยกูบอกแล้วเนี่ย ส่วนส่วนใหญ่นะมาจากเป็ดล้วนๆเลย
เล่นตัวนี้มัน ต้องอันนี้
Let me show you how the boss does it.
จัดๆเลยวะ
ต้องเลื้อนจะจัดเลยอะ
มันต้องจำแมปให้ได้ปะ
มันจะวาง มันจะมามันจะมาชะมก
มันจะมาจะโมก
Area.
กูก็จะดูด
Pulling them in.
เฮ้ยจบ
Teleport ready.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
แน่
โอ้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 จ้าเหลือเกิน
โอ้ยตาบอด
อุ้ยกระตุก
Someone is A.
จบละ
โอ้ยตาบอด
Nice.
ไปสวย
นั่น
Here, reload.
Reloading.
กำลังจะใช้ skill เราถึงตอนนั้น
เฮ้ยโหโถมอ่ะมันโถมอ่ะ
Joke's over!
Reloading.
You're dead!
Ah, uh-uh, idiot.
Someone is A.
เฮ้ย
Reload.
เจ็บเจ็บมากมันเจ็บมากๆเจ็บมาก
Reloading.
Reloading.
ๆฆ่ามันฆ่ามัน
ระวังแฟด
โอ้ยตาบอดตาบอดมาแล้ว
อุ้ย แฟดไป ภูมิพล
อย่าเรียกอย่างนั้น
Concealment.
เอ้ากดผิด
คิมบอกกูทีว่าแฟดโอ
One enemy
ไม่ใช่แฟดโอ
้ย
remaining.
เฮ้ยเฮ้ยยิงมั่วโดนลากเบามั่วเลยเมื่อกี้
ไม่มีแฟดโอไม่มีแฟด
หิวหน่อย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Enemy spotted A. Concealment.
เอ้ากดผิดอีกแกกดผิด skill โว้ย
อ้อมกูอ้อมกูอ้อม
แทนได้ไหม แทนได้ไหม
Thirty seconds left.
อ้อม
แทนสิโว้ย
เอา โอมเอาไปแดกซะแล้วไง
เออ
ยิงแม่งเลย ปะปัง
มา
I will find you.
มาเปียว พลังอุมาเปียว
All set up.
เราเปรียบ
อุมาเปียว
Teleport's ready.
แม่งเอ้ยมากันตึมเลย ด้านหลังด้านหลัง
That's a good start.
ยิงอะไร
Knocking them.
เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นว่าโอดิน
โอ้ยยิงกันปานจะแหกตูดดม
ส่งหน่วยกล้าตายอันไปเลย
ได้ได้พร้อมนะ
โดนมันนี่เสียงดังดัง
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยศพกูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
จ้าเหลือเกิน
มึงยิงรถทีเถอะ
Reloading. Pulling them in.
ช่วยด้วย
ระเบิดระเบิด
กำลังไปกำลังมา
บอกช่วยกูด้วย
ไม่นะ สกายอยู่ข้างหลัง
Spike down mid.
กูว่าตอนนี้เราแพ้วะ
I've got your trail.
Careful now.
ยิงกระหล่ำปีทิ้งไม่งั้นตามบอดแน่
มันจะเปลี่ยนทำไมวะ
Last player standing.
โอ้ย
They should give up now. Teleport's ready.
เหมือนจะมา
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะด้วย
เบียร์
เฮ้ยมีหมาแล้วมิวระวังหมา
กำลังไป กำลังไป
ไม่รู้หรอกเขาแฟดใครแต่ไอ้เฮียหน้าไหนที่มันแฟดไอ้เฮีย
Spike planted.
ใครนอ
หน้าเฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาบอดตาบอดอย่างเงี้ย
ว้า
โอ้ยอันเนยไปตายซะไป คุยเงืดกับตัวเองว่ะไอ้เหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้
ยิงใครไม่โดนสักคนชีวิต
Star removed.
One enemy remaining.
มีอีกตัวซ้อนอยู่เปล่า
กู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 
เดี๋ยว
อยู่หลังอยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
อยู่หลังอยู่หลัง
กูกูเราชนะแล้ว
They didn't actually.
โอ้โห
มาเปรี้ยวมาเปรี้ยว
มาเปรี้ยวมาเปรี้ยวเหี้ยเลยค่ะ
มาเปรี้ยว เฮ้ยด่ากูทำไมอ่ะ
All set up.
อันเป็ด
โอ้ยวางไม่ทันแม่งวัดกับมัน ตรงนี้แหละ เอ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 
Spikes A.
ไม่ทันว่ะยิงไม่ทัน
กำลังว่า
โอ้ยแฟดเต็มหน้าเลย เพื่อนเพื่อนฆ่าฉัน โอ้เพื่อนฉันฆ่าฉัน โอ้ มิวแตกแน่ๆย่าโดนแฟดเพื่อนเต็มหน้าเลย
Spike planted.
บนก็มีล่างก็ได้
Last player standing.
ให้กูเสียปืนเหรอฝันกูไปตายเดี๋ยว
สายมือมิวสายมือบนมีตรงหน้าต่าง
สายมือบนเฮียขวา
เออขวาเออ
มาดิสัตว์
เซฟก็ได้นะเพื่อนบางที มึงจะเข้าไปหนึ่งสามปะล่ะ อัดเข้าไปเลยมิว
ลูกซอง
ดับเบิลเอ้ยยาวลงมาแล้ว สวยสวย
เรียบร้อย
เนี่ยมาเปี่ยวมาเปี่ยวหน้า
เปรี้ยว
I'll outshine all their radiance.
ก็เปรี้ยว อ่าฮะพอซื้อของหมดอย่างนี้ก็ไม่มีตังค์เล่น
อย่างกูจนเนาะ
อยากเล่นอยากไปเอเลย
อ่าฮะ ลูกซองก็ได้
งั้นเดี๋ยวกูคุม B ให้
มันไม่หูฟังได้ยินข้างเดียวนะมันลำบากจริงเว้ย
B B B B
มันตีน
Out of range. Out of range.
โอ้โห
Out of out of out of out of range.
เฮ้ยกูวางวาง skill ไม่ได้กูวาง skill ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อันโดนใบ
เออว่ะโดนใบอยู่นี่ว่ะใช่ป่าวะเหี้ยกูว่าทำไมวาง skill ไม่ได้วะ
Spike planted.
เอ้ยลูกซองมันจะร้อยนิ้วเหรอ
เฮ้ยอะไรของมันอ่ะ
See this Deadpool, oh.
เอาอะไรของโอมอ่ะ
เยอะโอ้โห
มันแม่นนะโอม
โดนใบ
แม่นแล้วเพราะกูไม่แม่นแล้วตอนนี้กูมัน
มิวตาบอด
มันเปรี้ยวใส่กูแล้ว
โอ้โห
โอ้โหแม่งโดดมาเอาเลย
เหี้ยแบบกระโดดยิงเลย โอมหันลงล่างเจอ
I cannot use that.
หลังมึงโอม
อาจจะเป็นที่หลังมึงก็ได้แอนแน่หลังมึงอะตรงทางเข้าประตู
มาแล้วมาแล้ว
เออ
เฮ้ยแกต่อ
Defusing.
กูไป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 วัดใจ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 สวย
ทัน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 
Ah, eh, yeah. It's good.
หาปืนกลๆมาให้หน่อยโอมเฮ้ยโอมตรง
Knocking them.
พื้น
Blocking vision.
เออปืนเดียวกันเลยไอ้เหี้ย
เรื่องลูกสอง
ปืน
These friends of ours are not deceiving.
กูจะร้องไห้วะ กูก็นึกว่า Phantom ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไม่เล่นปืนเดียวกัน
ไอ้เหี้ย
อย่างชอบเลยว่า
We should do.
เรารีบไปวาง skill ก่อนแล้วกูอะตรงนี้มันวางไม่ได้จริง
Teleport's ready.
Woo! Let's start.
That works.
เอเอเอหรือเปล่า
เอ้าหายตัวได้
เท่ปะล่ะ
เงียบว่ะเอก็เงียบ
บีก็เงียบ
มัน เอ เอฟ เค ปะเนี่ย
เท่ไปนะถ้ามึง
Revealing area.
ก็เฮียละ
เอ เอฟ เค กันทั้งทีมอะพอเดาได้แล้วมันไปไหน
โดนใบเพื่อนเฮล
อุ้ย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 
เฮ้ยเอเงียบว่ะ
ไม่ไม่เงียบ บีอะ
There they are.
บีพึบเลย
เฮ้ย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 
เอเอเอมาเอมา
บีก็มา
Not your best.
เอาเลยโอมเอาหมดป่ะหมดป่ะหมดป่ะ
One enemy remaining.
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
สวย ไปไปช่วยมิ ว
Pulling them in.
มาดิอย่ามาเปรี้ยวมาเปรี้ยวกับพวกกูอะ
Taking that back.
โคตรเจ็บ
ตรงไหนวะนี่ แหละจะมาเปรี้ยวมาเปรี้ยว
One here. I'm too far.
เปรี้ยวเหรอ
New fight, new tactics, keep it fresh, yeah?
มีใครจะเล่นอันนี้ไหม
อะไร
แบนดอลเหรอกูกูกู
เออ อยู่หลังมึงอะ
เอาเอา
เฮ้ยกูซื้อผิด
มาเปรี้ยวมาเปรี้ยว
มาเปรี้ยวมาเปรี้ยว
อ้าว เอาวะ ควรจะ save เงินดีไหม
save ดิ
กูว่าไม่ไอ้เหี้ยมันจะจบ อยู่แล้ว
I am with you. We are strong.
สองเกมเอง
จะ save หรือไม่ save อะกูก็ ของ เดิม
All set up.
เฮ้ยมันวอต อะไรกันวะ
My ult's not ready. A gift.
ตกใจแล้วสิวิธีการเล่นของข้าน่ะ
Teleport's ready.
น่าโอ้โหเอ
เข้ามันเข้ามันเข้ามามันเข้ามาแล้ว
Pulling them in. Taking that.
กูกำลังโกกูกำลังโก
กำลังไปใช่ไหม
เออใช่
Blasting them.
โอเคดันบนส่วนใหญ่มันอยู่บน
ไปอ่ะ
Toaster is broken.
กันเลย
มืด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 มองไม่เห็น
They are so...
เฮ้ย
นกมาอีกเหรอ
อันนี้ต้องเหยียด
I can't.
อันนี้ต้องเหยียดกันด้วยเหรอ มีอีกมีอีก
Scanning.
แรปแรป
โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยกูยิงกากเกินอ่ะกูเดินยิงด้วยโง่ชิบเป่งเลยสไนเหี้ยเดินยิง
ผมดูบนอยู่ใช่ไหม
นั่นนะ
Spike planted.
อุ้ยยิงไม่โดนอีก
เอ้ยมิวมาเปี่ยวไอ้เหี้ย มันแพลน B ปะเนี่ย เสียง A ไม่มีเลยอ่ะ
รีดิ
มันล่อให้มามันล่อให้มามันล่อให้มา
บีเหรอ
A ฟรีอ่ะ
มาดิสัตว์เดี๋ยวกูยืนเปิดตัวปัจจัย
มาเปี่ยวใช่มัน
ไม่ใช้แล้วเว้ยโซกง skill อะ
Cage triggered.
เฮ้ยเฮ้ยเสียงชัดเลยมิวตรงหน้ามึงอะ
เอาเลย กูกูกู
One enemy remaining.
สวย
Ruthless individual.
ไปมันไปมันไป
ระวังด้านหลังระวังด้านบนด้วย
ทำร้ายกับ
Last player standing.
สวยโอมกู้
สวย โอม
Come now, come on.
เยี่ยม
Diffuse, diffuse.
สวยงามจริง
อะไร อ่ะ
We defend this place, oh.
ๆ
ฝั่ง
We
เย่ๆอะไรอ่ะ
ตรงนู้นเห็นเจ็ตมันแบบมันบินแบบอันนี้แล้วอะ
defend this reality.
เจ็ตไหน
เอ้ยไม่ใช่เจ็ต
เลส
Match point.
แลส
We win this battle,
ไอ้เหี้ยเจ็ตมากูแบบฮะ
we win this war. Does anyone have funds?
มิวขอปืนหน่อยครับ
Do it.
อะไรอะ
Merci.
แล้วเนี่ยซื้อให้จนเลยเนี่ยโอ้โหรอบหน้าต้องซื้อปืนคืนด้วยไอ้สัตว์
เออนะ
มึงด้วยโอม
ถึงขั้นนี้กันแล้วเหรอ
ไม่ขอไอ้โอมอ่ะไอ้โอม
แล้วไอโอมโอมเงินโคตรเยอะแล้วทำไมโอมไม่ซื้อให้วะเอางี้เดี๋ยวกูขายคืนมิวให้นี่ มิวได้เงิน
Does anyone have
อ่าเดี๋ยว
โอม
funds?
เรามา
ซื้อให้หน่อย
Merci.
อ่าละ
เนี่ยมิวได้เงินคืนแล้วทีนี้
เออ
เอ้ยไป ก็วางไอ้เซตแท็บอยู่
พระเจ้าตากไม่ใช่คู่กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นเลย
That's a good spot.
เฮ้ย
ความหวานข้าวสารอร่อย
Out of range.
ไอ้ เจ บีอะไรนั่นแหละ
Teleport ready.
อืม
That works.
ความหวานข้าวสารแรงอะไรเงี้ย
โอ้ว่าตรงนี้มีประเด็น
Pulling them in.
เฮ้ยสวย
กด skill เล่นไปเรื่อยนะกู
สวยไปแล้วบนบนบน
Revealing area. Found them.
I'm too far.
โอ้ยโอ้ยอันทำอะไรเมื่อกี้อันแม่งโผงผางเกินไปเปล่า
Joke's over! You're dead!
Reload, pulling them in.
Reloaded.
ตัวปลอมด้วย
ออมล่างนะมิวแป๊บนึง
อยู่นี้
เออ
เมื่อกี้มันขึ้นว่า enemy อะไรสักอย่าง enemy spotted
Enemy State
So close.
สวยเพื่อนสวย
เฮ้ย ข้างล่างข้างล่าง
There they are.
บี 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 บี
ข้างล่างตรงสลิงสลิงสลิง
สะดือเหรอตรงสะดือเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กูยังไม่รู้นะ
ซ้ายมือซ้ายมือ ระวัง
ขอร้องนะอย่าตายกันเลย อย่างน้อยถ้ามันวางบีจะได้ส่งข่าว
เฮ้ยเห็นแต่ปลายตีนน่ะยิงไม่ทันน่ะ
สลิงสลิง ล่างสลิงเลย
อืม
มิวตาบอด เพื่อนแม่งเหี้ย
เฮ้ย
One enemy remaining.
สวยสวยสวยระเบิดอยู่นี่ระเบิดอยู่นี่
สวย
สวยงาม
Spike down A.
Where is everyone hiding?
สวยมิว
Last
โอ้ ไม่ต้องสแกนเลยอยู่ตรงหน้าเลย
สวยครับ
Take what's useful.
Defenders win.
Ah, so much learned this day. Many things.
easy ว่ะ
เออ easy
เล่นชิลเกินว่ะ
เฮ้ย
ตัวนี้แบบเล่นชิลเกินว่ะ